เจอ นะฮะ ตกลงว่า ทีมนักศึกษาเขาไป มา เฮ้ยทีมนักศึกษารับปริญญานะครับ ครับมา มามาต้อนรับตอนออกจากโรงเนี่ย
ลืมตาเลยอ่าหนึ่งสอง อ่าโอเคครับ
ยินดีด้วยนะครับที่ได้รับปริญญานะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับก็ backdrop มาใหม่นะครับของเทอมสองสยองขวัญ นี่นะฮะ ต่ายเฟรชชี่ห้องเชียร์ แล้วก็นี่นักแสดงนำนะครับหลอนๆ มิตรภาพอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไป มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ เมษาถาปัตย์ปีหนึ่ง นี่ คำโปรยก็เหมือนกันนะครับ นักแสดง เปิดเทอมพร้อมกันยี่สิบสี่มีนา ครับ ภารกิจของเรานะครับก็จะถ่ายรูปคู่กับนักแสดงนะครับนี่ นะครับพิพัฒน์ อันนี้อยู่ข้างล่างเลยครับ ได้แล้วอีกสองคน สองคนบนนะครับ ขย่งขย่งไม่ถึงโอเคได้แล้วครับ